วันนี้เราจะมาดูดวงราศีมังกรปี 2565 นะจ๊ะ เราจะมาดูกันนะว่าปีนี้ราศีมังกรจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง บอกเลยนะว่าปีนี้ราศีมังกรเกิดความเบื่อหน่ายอึดอัดคับใจมากนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำปีนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยากทำแล้วนะคะ เบื่องาน มีความรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่งานที่ตัวเองชอบ จริงๆแล้วราศีมังกรเป็นคนที่มีความฝันเยอะนะคะ เขาจะเน้นถึงเรื่องความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องได้มาอย่าง perfect นะคะ ปีนี้นะคะราศีมังกรจึงเป็นคนที่มีความฝันเยอะมากนะคะ อยากจะทำอะไรหลายอย่าง แต่ว่าเวลาคิดหรือเวลาทำอะไรเนี่ยค่อนข้างเป็นคนคิดเยอะมากนะคะ การคิดเยอะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหากับตัวเอง ก็คือเกิดความสับสนลังเล หรือว่าบางครั้งก็เกิดอุปสรรคในการตัดสินใจนะคะ แต่ปีนี้ราศีมังกรนะคะยังมีโอกาสดีๆที่จะได้งานใหม่นะคะ ซึ่งเป็นงานที่รายได้ดีขึ้น แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสถานการณ์รอบตัวปีนี้นะคะ การทำงานของราศีมังกร การใช้ชีวิตของราศีมังกรเนี่ย จะวุ่นวายเพราะเรื่องรอบตัวนะคะ คนรอบข้างหรือว่าปัญหาในองค์กร ซึ่งถ้าเขาทำงานในองค์กรปีนี้ในองค์กรจะเกิดการปรับโครงสร้างใหม่นะคะ จะมีคนโยกย้ายลาออกนะคะ จะทำให้งานของคนอื่นตกมาเป็นงานของเขานะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ราศีมังกรต้องทำใจยอมรับไว้ก่อนเลยว่า คุณอาจจะต้องรับมือกับงานชาวบ้านด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายที่อยากจะหางานใหม่นะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้งานจากคนที่เขาแนะนำให้คุณนะ หรือว่านำพามาให้คุณ ซึ่งคุณก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วว่าคุณอยากจะเลือกมันหรือเปล่า เพราะว่าปีนี้ราศีมังกรค่อนข้างดราม่ากับเรื่องรายได้มาก คืออยากจะได้เงินเยอะๆนั่นแหละนะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ ราศีมังกรเป็นคนมีเสน่ห์นะ ถ้าปีนี้ จะตัดสินใจเรื่องความรักนะ ใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้อยากจะรู้ว่าความรักจะเป็นยังไง ปีนี้จะมีคำตอบนะจ๊ะ สิ่งที่คุณไม่เคยรู้ สิ่งที่คุณไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ปีนี้ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยนะคะ แล้วก็คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าคนนี้คุณยังไม่พอใจ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณก็ลองเปิดใจดูนะคะ เพราะปีนี้ราศีมังกรยังมีโอกาสเลือกได้นะคะ แต่จะยังไม่ได้สมหวังในทันทีนะ เพราะว่าราศีมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนขี้เบื่อนะคะ จะทำให้การคิดการทำอะไรเนี่ย คือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเลย เพราะฉะนั้นนะคะ หมออ้อนจะแนะนำเลยว่าราศีมังกรนะคะทำอะไรนะคะ ให้เผื่อใจเอาไว้ก่อนนะคะ อย่าคิดเยอะเกินไปนะ การใช้ชีวิตปีนี้บอกได้เลยว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่าเวลาคุณทำอะไรคุณต้องวางแผนชีวิตตัวเองให้ดีกว่านี้นะคะ วางระบบชีวิตหลังบ้านตัวเองให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะคิดทุกอย่างทำทุกอย่างในเวลาที่คุณต้องการ เพราะจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพ ปีนี้ราศีมังกรค่อนข้างที่จะ มีความเครียดง่ายอยู่แล้วจะมีผลกับปัญหาในช่องท้องอาจจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนหรือว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะความจำอาจจะเบอร์เบอร์อ่องๆได้นะคะปีนี้เพราะเนื่องจากว่าสมาธิสั้นลงนะคะจะทำให้ไม่ค่อยอยากรับรู้ปัญหาต่างๆรอบตัวนะคะเพราะฉะนั้นคือปีนี้ก็ควรจะเน้นดูแลสุขภาพด้วยนะถึงจะไม่ได้เป็นการเจ็บป่วยใหญ่แต่ว่าตั้งแต่เดือนกุมภาเป็นต้นไปสุขภาพก็จะเริ่มแย่แล้วนะคะการเดินทางไกลนะคะหมอแนะนำให้เป็นครึ่งปีหลังนะคะถ้าใครอยากจะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าจะไปเรียนต่อทางไกลนะคะใน quarter หลังครึ่งปีหลังจะไปได้ราบรื่นกว่านะคะ เรามาดูราศีกุมในปี 2565 ต่อกันเลยนะคะราศีกุมปี 2565 นะคะปีนี้นะคะราศีกุม จะเริ่มต้นมองหาสิ่งใหม่นะคะเหมือนคนค้นหาตัวเองนะคะบางครั้งเขายังตอบตัวเองไม่ได้ว่าเขาชอบอะไรนะคะแต่ราศีกุมนะคะเป็นคนที่กว่าจะได้อะไรมานะคะค่อนข้างได้มาช้า ต้องอาศัยประสบการณ์และเวลาเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วราศีกุมเป็นคนที่มีความอดทนนะคะแต่จะอดทนได้บางเรื่องเท่านั้นนะคะปีนี้ราศีกุมนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานหน้าที่การงานปีนี้จะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆหรืออาจจะเปลี่ยนลักษณะการงานไปเลยนะคะถ้าใครที่มีแผนอยากเรียนต่อนะคะก็จะได้เรียนต่อเพิ่มเติมนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนงานได้ในตั้งแต่ช่วงหลังกุมภาได้เลยนะคะหรืออาจจะได้กลับไปทำงานในอดีตงานที่เคยทำมาก่อนงานที่เคยชอบก็อาจจะได้กลับไปทำด้วยราศีกุมนะคะปีนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้มีทิฐินะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องความคิดให้มากเวลาที่ทำอะไรนะคะจะเป็นคนไม่ค่อยง้อใครนะคะเกิดทิฐิในใจสูงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่กับการติดต่อเจรจาบางครั้งก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีความอดทนกับการเจรจาหรือว่าการเจอผู้คนในปีนี้เพราะปีนี้ราศีกุมนะคะต้องการความสงบในจิตใจหรือว่าการปลีกวิเวกทำอะไรที่เป็นอิสระมากขึ้นนะคะหมอจึงขอแนะนำว่าปีนี้ราศีกุมนะคะต้องไม่มีความยึดติดหรือยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปนะคะแล้วก็บอกอีกอย่างได้เลยว่าคือราศีกุมเวลาทำอะไรนะคะปีนี้คุณไม่จำเป็นต้องคาดหวังสูงนะคะเวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรไปนะคะขอให้คุณทำไปเรื่อยๆคุณจะมีโอกาสทำสำเร็จได้ง่ายกว่าการที่คุณนั่งรอคำตอบนะคะปัญหาที่ต้องระมัดระวังเพิ่มในปีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การต้องทำอะไรแล้วใช้เวลานาน การรอคอยนะคะจะเป็นสิ่งที่ทรมานสำหรับราศีกุมมาก เพราะฉะนั้นนะคะปีนี้อยากให้ราศีกุมมีความอดทนในเรื่องของการรอคอยบ้างนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำปีนี้ คุณจะมีโอกาสทำสำเร็จได้นะคะ ดวงของคุณจะเริ่มดีตั้งแต่หลังกุมภานะคะ แต่ทุกอย่างใช้เวลา แล้วก็ปีนี้ถ้าหากมีโอกาสได้สวดมนต์ไหว้พระหรือไปทำบุญมากขึ้นนะคะ ดวงของคุณก็จะดีขึ้นมีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพใครที่มีปัญหาโรคประจำตัว มีปัญหาภูมิแพ้หรือเป็นออฟฟิศซินโดรมมีโอกาสที่จะเป็นอย่างต่อเนื่องเป็นไม่หายขาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพในปีนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องที่จะนำพาสู่ความสำเร็จนะคะ ก็คือ พลังใจของคุณเองนะคะ ปีนี้ราศีกุมก็ควรจะคิดบวกให้มากนะคะ แล้วก็พยายามเชื่อในความสำเร็จให้มากนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดี สำหรับราศีมีนในปี 2565 นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่ เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับนะคะ คุณจะเจอปัญหาสถานการณ์ในเรื่องของความคิดแล้วก็ ความสัมพันธ์นะคะ ปีนี้ราศีมีนนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือคำพูด การที่อยู่กับคนรอบตัวนะคะ จะเกิดปัญหาความขัดแย้ง การพูดคุยกันมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของความรักก็จะเกิดปัญหาที่ใหญ่โตขึ้นได้นะคะ ใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อย่าเติมเชื้อไฟเด็ดขาดนะคะ เพราะปีนี้ความอดทนของคุณแทบจะไม่เหลือเลยนะคะสำหรับเรื่องการงาน ราศีมีนเป็นคนที่ต้องการทำอะไรที่ตัวเองมั่นใจว่าควบคุมได้นะคะ หรือว่าอาจจะอยากทำธุรกิจเองมากกว่าการเป็นลูกจ้างนะคะ ถ้าใครที่ทำงานรูทีนงานประจำก็อยากจะมีความคิดเปลี่ยนงาน หรือองค์กรของคุณนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแบบปุบปับแบบฟ้าผ่านะคะ คุณอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นหรือคุณจะเหนื่อยใจเพราะเจ้านายนะคะ เพราะปีนี้เจ้านายค่อนข้างจะจิกนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องรองรับอารมณ์หลายอย่างจากเรื่องรอบตัวนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ราศีมีนต้องใจเย็นนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณมีความคาดหวังเรื่องการเงินสูงมาก แต่ด้วยเศรษฐกิจแล้วก็สภาพแวดล้อมปีนี้ ราศีมีนจะต้องวางแผนให้ดี เพราะคุณอาจจะเจอวิกฤต หรือปัญหาที่เข้ามาแบบไม่ทันคิดนะคะ แผนที่คุณวางแผนเอาไว้อาจจะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้ เพราะฉะนั้นราศีมีนจะต้องไม่ประมาทเลยนะคะ ควรจะจัดระบบการคิดการวางแผนให้แน่นอนกว่านี้นะคะ ไม่งั้นนะคะ คุณก็จะต้องตามมาแก้ปัญหาได้ทีหลังนะคะปัญหาด้านอื่นอีกก็คือจะมีในเรื่องของจิตใจที่สำคัญมากสำหรับราศีมีน เพราะตั้งแต่ต้นปีเหมือนโชคชะตานะคะ ถูกเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่าใครได้ทำกรรมดีไว้หรือกรรมชั่วไว้ปีนี้ราศีมีนอาจจะต้องได้เจอจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีความคิดอะไรที่แบบว่าดำดิ่งหรือว่ามีความทุกข์ปีนี้ราศีมีนค่อนข้างทบทวนตัวเองเยอะนะคะ ต้องระมัดระวังด้านจิตใจพอสมควร เพราะว่าอารมณ์ความคิดจะแปรปรวนหรือเกิดความเซนซิทีฟมากๆนะคะ เจอคำพูดอะไรหรือว่าเจอเรื่องสะเทือนใจไม่ได้นะคะ จะทำให้จิตตกนะคะ แสดงอาการหรือแสดงความรู้สึกออกมานะคะ ไม่มีความอดทนอะไร ที่จะสามารถควบคุมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหมอออนขอแนะนำเลยว่า ปีนี้ราศีมีนควรจะต้องมีสติมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถ แต่คุณต้องไม่ใจร้อนแล้วก็อย่าคิดอะไรที่คิดว่าตัวเองทำได้ แล้วก็อาจจะตัดสินใจโดยที่คุณไม่ได้ระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากนะคะ